คือถั่วมันเลื้อยเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เราต้องมาขึ้นค้างถั่วกันแล้วนะคะ แบบไม่ต้องใช้ไม้นะคะ เพราะว่าไปตัดไม้ไม่ทันหรอกแต่จริง ๆ ก็ไม่ไม่ตัดอยู่แล้วนะคะ
หนึ่งสองสาม
ก็จะใช้เชือกฟางนะคะ ปลายก็จะจิ้มลงไปที่ดินนะคะ ดึงให้ให้แน่นนะคะ ให้ตึงๆเลยนะคะ เพื่อนๆถั่วเขาก็จะเลื้อยขึ้นตรงนี้ อันนี้นวลก็ทดลองทำมาเป็นหลายรอบแล้วนะคะ เป็นสี่ห้ารอบแล้ว
ไปก็รีบไป
ถั่วก็ขึ้นดีฝักออกสวยนะคะ
โล
เราไม่จำเป็นต้องไปตัดไม้แต่จริงๆก็ไม่ตัดนะคะ เพราะว่า มันหลายขั้นตอนนะคะ ตัดไม้ไม่ไม่ไม่ตัดเลย <laughs> ใช้แบบนี้ง่ายกว่า เวลาเก็บก็เก็บง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ ถั่วขึ้นค้างดีฝักยาวฝักสวยด้วยนะคะ ก็ หลังจากจิ้มแล้วก็ช่วยช่วยเขานิดนึงก็คือจะพันพันนะคะ พันให้ ให้ เป็นแนวให้เขาหน่อย เขาจะได้เลื้อยง่ายๆนะคะ วันนี้แดดแรงมากค่ะเพื่อนๆนวลก็มาอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะนะคะ มาทำให้ดูว่า เทคนิคของ การไม่ไม่ไม่มีค้างไม่ได้ใช้ไม้ แต่ก็จะมีเฉพาะที่แกนกลางอะนะคะจำเป็นต้องใช้ไม้อยู่ แต่จะใช้เชือกฟางดึงลงมาเพื่อที่จะให้ถั่วขึ้นค้างไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆได้ทดลองทำมาหลายรอบแล้วก็ให้ผลผลิตดีมาก
คือวันนี้แดดแรงมาก ไม่ไหวเลย แต่ก็ยังจะอยากที่จะ แบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะอยากจะทำให้เพื่อนๆดู
แล้วก็ถั่วก็ฝักสวย
ไปดูกัน ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันนะคะ